สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่พามาสนามหลวงสองค่ะ เรามาอัปเดตราคานกกัน แล้วก็มาดูว่ามีนกเยอะไหมนะคะ เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ พี่ก็จะมาร้านแรกก็คือร้านคุณอาชัยนะคะ ร้านนี้ค่ะจะอยู่ติดกับร้านขายกรงนกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้พี่มาตอนเช้าก็คนเยอะเลยนะ มาแต่เช้าก็ว่ามีคนเยอะเลยค่ะ คนมาซื้อนกกันเยอะเลยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นร้านคุณอาชัยนะ เขาไม่มีชื่อร้านค่ะ ร้านเขียวๆเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยค่ะ เดินมาต้องเห็นแน่นอนเลยค่ะ อุปกรณ์มีขายครบเลยค่ะ มีทั้งกรงทั้งอาหารที่นี่ก็มีครบเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเรามาดูนกกันนะ นกหงส์หยกนะคะ วันนี้ราคาลงแล้วค่ะ เหลือตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสีให้เลือกเยอะมาก เยอะเหมือนที่จตุจักรเลยค่ะ วันนี้นกเยอะค่ะ มีหลายกรงเลยค่ะ สีนี่ไม่ต้องบอกเลย สีแบบสดใสมาก มีทุกสีที่เราอยากได้แน่นอน และราคาถูกด้วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ เนี่ย เป็นนกลงรังนะคะ แล้วคุณอาเขาก็จะให้ข้าวโพดสดกินนะคะ นกก็กินเป็นเลยค่ะ กว่าจะไปถึงเราเราก็ง่ายเวลาเราเลี้ยงอะค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ ราคาก็จะอยู่ แปดร้อย เก้าร้อย แล้วแต่สีนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เลิฟเบิร์ดก็เยอะเช่นกันค่ะ เลิฟเบิร์ดนกโตเนี่ยค่ะ เนี่ยสีสันก็เยอะแยะเลยค่ะ มีสีให้เราเลือกแบบวันนี้มีให้เราเลือกสีสันที่เราอยากได้เลย น้องๆลองมาเดินดูนะ วันนี้นกที่สนามหลวงสองเยอะค่ะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์เลย ลูกป้อนก็มี อันนี้ก็ยังเป็นเลิฟเบิร์ดอยู่ มีหลายกรงเลยค่ะ เลิฟเบิร์ดสีสวยๆสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีกลุ่มหัวดำก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ มีสี pied ก็เยอะค่ะ ต่อมาฟินเจ็ดสีนะคะ ราคาตัวละเก้าร้อยค่ะ คู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยค่ะ ผสมกันอยู่ในหนึ่งกรงเนี้ยค่ะ เนี่ย สีสดๆก็จะเป็นตัวผู้นะคะ วันนี้พี่เพิ่งเห็นฟินนะ ปกติเนี่ยฟินพี่ไม่เห็นมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ ต่อมาเราไปดูลูกป้อนของคุณอากันบ้างนะคะ ลูกป้อนก็เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ตื่นตาตื่นใจพี่ด้วยเลย เนี่ยค่ะ sun conure นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย มาดู หนึ่งพันแปดร้อย กันนะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆนั่นนะคะ ที่ขนเห็นขาวๆอยู่นั่นนะคะ สามตัวนั้นนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ถ้าขนคุมนิดนึงแล้วอะค่ะ เริ่มโตแล้วจะ สองพัน ดูตัวนี้ ตัวนี้ที่ติดเหลืองเยอะๆ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ หัวสีส้มปีกเหลืองเลยค่ะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้สวยมากค่ะ และยังก็จะมีนกอีกหลายตัวเลยนะที่เป็น sun ที่อยู่ในกล่องอะค่ะ มาดู green cheek บ้างนะคะ ตัวที่นิ้วพี่ชี้เนี่ย หนึ่งพัน ถ้าเป็น pineapple ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ blue หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเนี่ยอันนี้คือที่เขาโชว์ไว้ในตู้กระจกใช่ไหมแล้วก็จะมีด้านหลังอีกนะคะอันนี้ค่ะอันนี้ blue chin นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาถูกมากเลยนะคะอันนี้ท้องก็จะเป็นสีขาวๆครีมครีมอะค่ะแต่พอมาดู blue pied นะคะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็น blue pied ปุ๊บท้องมันจะเป็นออกสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยค่ะที่คุณอาเขาพลิกให้ดูเนี่ยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะราคาสวยงามมากเลยค่ะนกวันนี้ไม่แพงเลย green cheek เนี่ยเราเห็นจตุจักรก็เยอะที่นี่ก็เยอะค่ะเนี่ยแล้วก็มีอยู่ในกล่องอีกนะเนี่ยถ้าเป็น green cheek เห็นไหมตัวเขียวๆหลังเขียวๆพวกนั้นอ่ะ หนึ่งพัน pineapple ก็เหมือนเดิมอันนี้ไซส์จะเด็กกว่าที่โชว์ไว้เนอะอันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ราคาสวยงามมากเลยค่ะพี่นี่แบบกระเป๋าสั่นเลยจ้าเห็นนกวันนี้นะคะ ต่อมาเป็น cockatiel ค่ะ cockatiel ก็เยอะเช่นกันค่ะลูกป้อนนะคะเนี่ยมีหลายราคาเลยตั้งแต่เจ็ดร้อยค่ะเนี่ยเจ็ดร้อยพันหนึ่งพันสองค่ะแล้วแต่สีนะคะถ้าเป็น cockatiel เนี่ยค่ะเนี่ยสีมีให้เลือกเยอะเลยคนเราชอบสีไม่เหมือนกันเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบตัวเจ็ดร้อยให้ดูนะตัวเจ็ดร้อยเนี่ยตัวนี้สวยไหมพี่ว่ามันสวยนะมันเป็นเหมือนมุกอะค่ะแต่สีมันจะเหลืองๆอย่างเงี้ย คือมันก็สวยเลยล่ะแล้วราคามันก็ไม่สูงด้วยอะค่ะถ้าเป็นในรังนี้นะตัวละ หนึ่งพัน บาทค่ะแก้มส้มเนี่ยค่ะนกลูกป้อนนะคะมันก็มีหลายช่วงอายุวัยอะค่ะบางทีเห็นไหมเห็นหนังก็เด็กมากเลยค่ะ แล้วก็มี lovebird lovebird เนี่ยลูกป้อนนะมีห้าร้อยกับหกร้อยค่ะมีสองราคาค่ะลูกป้อนเลิฟเบิร์ดขอบตานะเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาวันนี้คุณอาไม่มีของนะคะก็มีแต่ขอบตาค่ะสีสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าง pied เนี่ยส่วนใหญ่อะคุณอาจะขายหกร้อยใช่ไหมอย่างตัวที่พี่จับเนี่ยคุณอาก็บอกว่าถ้าเอาก็ลดให้ห้าร้อยเลยค่ะเลิฟเบิร์ดถูกมากเลยนะมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันยังมีอยู่ด้านหลังอีกนะเลิฟเบิร์ดเนี่ยค่ะคุณอาเขามีลูกป้อนเลิฟเบิร์ดเยอะถ้าใครสนใจก็มาถามคุณอาเขาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะนกก็มีเข้ามาตลอดเลยค่ะไม่ต้องกลัวนกขาดเลยร้านคุณอาเนี่ยมาทีไรก็จะเห็นนกแบบเยอะมากเลยค่ะบางอย่างบางอาทิตย์ไปนะก็จะเป็น forpus เยอะอย่างวันนี้มาไม่มี forpus นะคะแต่จะมีพวกลูกป้อน cockatiel เยอะ sun เยอะเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็มีเห็นไหมแล้วเดี๋ยวลองในกล่องก็มีเห็นไหมออกเขียวๆส้มๆอันนี้ก็ห้าร้อยค่ะ หงหยกค่ะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ลูกป้อนค่ะมีเหมือนกันถามคุณอาเขาได้นะคะอาหารนะคะมีแบบแบ่งใส่กระปุกนะคะกระปุกละร้อยค่ะผงชมพูห้าสิบบาทคืออาหารนะคะพวกผลไม้อัดเม็ดก็ห้าสิบบาทอุปกรณ์เนี่ยมีพร้อมเลยค่ะถ้าเป็นเนี่ยค่ะนูทีนูทีเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะเป็นกระป๋องแบบเนี้ยห้าร้อยห้าสิบเองนะคะ แปดร้อยกรัมค่ะก็ยังถูกนะเพราะบางร้านขายหกร้อยนะคะเนี่ยถ้าเวลาเราซื้อนกใช่ไหมถ้าสะดวกนะเราให้เขาใส่ห่วงขาให้เลยค่ะเพราะบางทีอ่ะเราเอาไปใส่เองแล้วเราไม่มีความเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยขานกอาจจะบาดเจ็บได้นะคะเนี่ยถ้าเราซื้อเราก็ให้คุณอาเขาใส่ห่วงขาให้เราให้เรียบร้อยเลยค่ะเพราะว่าใส่ตั้งแต่เด็กอะนกก็จะเกิดความเคยชินนะคะเวลาเราไปใส่เขาตอนโตเนี่ยเขาจะนั่งกัดทั้งวันเลยค่ะ ร้านต่อมาก็คือร้านน้องทรายนะคะ ร้านน้องทรายวันนี้คนก็เยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีนกเยอะเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มกันจากนกหงส์หยกนะคะ นกหงส์หยกก็เห็นมีหลายกรงเลยค่ะ สีสันสวยมากเลยค่ะวันนี้แล้วก็ราคาของร้านน้องทรายนะคะ นกหงส์หยกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ฮอลแลนด์นะคะ เพิ่งลงรังค่ะ สีก็มีเยอะค่ะ มีหลายกรงให้เลือกเลยค่ะ เนี่ยโทนเขียว โทนน้ำเงิน โทนม่วง มีหลายสีเลยค่ะ วันนี้หงส์หยกเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะเห็นหงส์หยกช่วงนี้เยอะและราคาก็ถูกลงมากเลยนะคะ จาก สองร้อยห้าสิบ มาเป็น สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ เลิฟเบิร์ดราคาก็จะอยู่ เจ็ดร้อย แปดร้อย เลิฟเบิร์ดเนี่ยอย่างที่รู้กันอยู่แล้วเนอะ ราคาขึ้นอยู่ที่สีนกนะคะ ราคาของเลิฟเบิร์ดอะค่ะ แต่มาดูลูกป้อนนะคะ วันนี้ร้านน้องไซเขามีลูกป้อนนะ แบบไม่ขอบตาค่ะ ตัวละ แปดร้อย ค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยค่ะ นกมีน้ำหนักค่ะ แล้วดูแข็งแรงค่ะ มีอยู่หลายตัวเลยค่ะ เนี่ยอ้วนๆเลย สีก็สวยดีนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น cockatiel cockatiel เนี่ย ราคาก็จะเริ่มที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เป็น albino นะคะ คือตาสีแดงอะค่ะ ราคาก็จะอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันค่ะ นกก็เยอะค่ะ cockatiel เนี่ยเยอะทุกที่ที่ไปเลยเนอะ ตั้งแต่เมื่อวานไปจตุจักรอะค่ะ นี่สี normal เจ็ดร้อย บาทคือตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวดำๆเนี่ยค่ะแล้วก็สีพวกนี้ค่ะในกลุ่มนี้นะคะ จะราคา แปดร้อย บาทค่ะ และเดี๋ยวฟังน้องเขาอธิบายเรื่องสี cockatiel นะคะ
ที่ไหนเนี่ย
เหลืองตาแดงเนี่ยเขาเรียกว่า อ่ะลูติโน
ลูติโน่
อ่าเหลืองตาแดงเนี่ยลูติโนนะจ้ะ อ่า
อันนี้เท่าไหร่นะอะไรนะ
ราคาเท่าสีขาวเลยค่ะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งค่ะ albino ขาวตาแดง
อ่าฮะ
albino จ้ะ ก็เป็นพวก normal อะไรธรรมดาแล้วพี่ เป็นตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ เนี่ยหน้าดำๆหัวดำๆแบบเนี้ยค่ะพี่ แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะขึ้นเหลืองไปเลย
อ๋อ อ๋อความแตกต่างของสี normal ใช่ไหม
ใช่ สีนี้สีเดียวนะคะ สีอื่นต้องดูตอนโตค่ะ
อ่า
นะคะ ตาไม่สองฝั่งไม่ตีไม่ติดนะคะ ไม่เจ็บนะ พี่ดูเท้านะ ยืนพื้นปกตินะคะ เล็บครบนะ ดูตามด้วยนะคะ เล็บเท้าครบนะ น้องไม่ผอมนะคะ แบบนี้เนาะ ไม่ขึ้นโครงค่ะ ถ้าผอมตรงเนี้ยมันจะเป็นแกนแหลม
อือฮึ
อ่า
น้องเขาบริการดีจริงๆค่ะร้านนี้นะคะ แล้วก็มีขายกรงด้วยนะคะกรงใหญ่เนี่ย สี่พันห้าร้อย นะคะ ถ้าเป็นกรงคอนโดสามล็อกเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ไว้สำหรับเลี้ยงนกเล็กอะค่ะ อันนี้ค่ะมีกรงหลายขนาดหลายไซส์เลยนะคะ มาที่เดียวได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ของเล่นก็มีค่ะ อาหารก็มี อาหารลูกป้อนเนี่ยค่ะ ก็มีแบ่งขายของเล่นเนี่ยเยอะมากเลยของเล่นไม้อาหาร วิตามินผลไม้ครบหมดเลยค่ะ ของร้านน้องทรายนะคะ นี่เป็นอาหารแบ่งขายค่ะ ก็ลองมาแวะดูนะคะ ต่อมานะคะ เป็นร้านจิตเล็กค่ะ ร้านนี้ก็มีอาหารวิตามินครบเหมือนกันค่ะ วันนี้อาจจะมีนกน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์อย่างอื่นครบเลยค่ะ หงหยกอะค่ะ ราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ราคาเท่ากันหมดทุกร้านเลยค่ะ วันนี้หงหยกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เห็นมีซันด้วยนะคะ ซันลูกป้อนเนี่ยค่ะ ตัวละ สองพันสองร้อย นะคะ แต่ถ้ามีใบเช็คเพศนะ ก็จะอยู่ สองพันห้าร้อย ค่ะ เลิฟเบิร์ดก็มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ ดูดิ มันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ เป็น Black-headed Kite นะคะ ตัวเนี้ยราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ มีอยู่สองตัวค่ะ ใครอยากได้รีบจับจองเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกป้อนของ Black-headed Kite เนี่ยหายากมากเลยนะคะ ต่อมาคือร้าน Bird World ค่ะ วันนี้นกน้อยหน่อยนะคะ ร้านพี่เขามี sun ค่ะ sun ตัวละ สองพัน บาทนะคะ ก็อันนี้ก็ยังเด็กมากอยู่เลยนะคะ แล้วก็จะมีโตขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ ที่ขนพอเริ่มมีหน่อยนึงแล้วนะคะ ก็ราคาเดียวกันค่ะ ตัวละ สองพัน ติดเหลืองนะคะเนี่ย เห็นมีขนแซมเหลืองเยอะ cockatiel ค่ะ cockatiel เนี่ยมีหลายสีหลายตัวอยู่ค่ะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะก็บางตัวก็เริ่มโตขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังเชื่องอยู่นะคะ เพราะพี่เขาเป็นคนป้อนเองอะค่ะ ราคานกอะค่ะ แต่ละร้านก็มีความแตกต่างกันเนอะ บางทีอยู่ที่สีสายพันธุ์ ราคาแต่แต่ละร้านก็ลองเดินเปรียบเทียบราคาดูนะคะ ส่วนตระกูล green cheek ของร้านพี่เขานะ pineapple นะคะ ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี blue yellow ด้วยค่ะ เนี่ยอยู่ grey ทับอยู่ตัวนี้ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ส่วน African Grey นะคะ ไซส์ลูกป้อนแบบนี้ค่ะ ตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ African Grey ค่ะ ถ้าเป็นนกโตก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วแต่ก็ไม่ดุนะคะ เชื่องเล่นได้อยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ลองแวะมาดูนะคะ Bird World ค่ะ และพามาดูเครื่องเป่าแยกกากอาหารนะคะ วันนี้มีไซส์เล็กเข้ามาเพิ่มนะคะ ไซส์ใหญ่ก็คือที่พี่เคยรีวิวไปเนอะ ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตัวเล็กเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มอเตอร์เท่ากันค่ะ แต่ด้วยไซส์และขนาดที่เล็กลงค่ะ เผื่อใครเลี้ยงนกจำนวนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีสองไซส์เลยค่ะ วันนี้ใครผ่านมาก็แวะมาดูนะ ร้านนี้คือร้านที่ขายกรงหัวมุมเลยนะคะ กรงก็มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ น้องๆหลายๆคนนะที่ถามพี่เรื่องกรงนะกรงอ่ะถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีตัวเคลือบมันจะไม่เป็นสนิมอะค่ะ ราคามันก็จะเลยสูงกว่ากรงเหล็กนะคะ เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยมีตั้งแต่ สามร้อย เก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบอะค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ พี่หวังว่าจะสนุกสนานกับการไปเดินเล่นสนามหลวงสองในครั้งนี้นะคะ ใครมีคอมเมนต์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าพี่รู้พี่จะรีบเข้ามาตอบให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ไปทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ